苍冥为鉴，厚土相证。
อลังการมาก
寄身此间，定清诸邪。
ป้าแพทสวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องป้าแพทด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะเราอยู่กับเกม HoK RoV จีน League of Legends ใช่เหรอวะ King of Glory แล้วแต่ใครจะเรียกว่าเริ่มหลายชื่อแล้วโอ้ และตอนนี้นะคะเราอยู่กับ skin อีรูเมีย skin แพง แพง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  ซึ่งป้าแพทว่ามันไม่ค่อยสวยอ่ะแต่มันก็ดูสวยนะมันก็ดูอลังแต่ป้าแพทว่ามันไม่สวยอ่ะแต่มันก็ดูอลังอ่ะแต่มันก็ไม่สวยสำหรับป้าแพท ไม่รู้อ่ะถ้าเราคนจนๆอย่างเรามันไม่สวยมั้ง แต่ดังก็ ก็เหมือนสวยอะค่ะก็เหมือนสวยอะเนาะแต่ก็แบบก็แค่เหมือนปะเฮ้ย เราจะมาลองเล่นกันดูก่อนนะคะว่า skill เอฟเฟกต์มันจะเป็นยังไงนะไปเลยไปทดลองทดสอบกันล่ะนะคะ ไป โอเคนะคะมาแล้วนะคะลูเมียของเรานะคะเรามาเราก็มาดูความสวยของนางนะคะอันแรกนะอันดับแรกเลย
神器一礼，不得无主而相弃。
ลองยืนอยู่เฉยๆสิว่านางจะทำอะไร นางจะมีท่าอะไรของนางหรือเปล่าเวลายืนอยู่เฉยๆนะคะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มมองมองมองมือมองนิ้วไป อ่ะแค่เนี้ย เอ้ย skin ออกจะสวย
当此用人之际，
ทำแค่เนี้ยนะแล้วนางลอยลอยปะเดี๋ยวนะ
望众卿大展雄才，
โอ้นางลอยนะคะ
切莫畏之停下。
เท้าไม่แตะพื้นนะฉ่ำนะว่าไม่ได้นะคะ เราเลี้ยวบอกว่าแล้วไงอะคะเท้าฉันก็ไม่แตะพื้นเหมือนกันฉันหันหลังก็ได้ปะ โอ้แต่นางตัวใหญ่นะเนี่ย
神佑此间，
นางตัวใหญ่เนี่ย
无经细土，
โอ้โหตัวใหญ่นะเนี่ยเทียบกันที่กับเราเลี้ยวเนี่ยโอ้โห
岂有相弃之理？
ตัวใหญ่อยู่นะคะมาเราตีธรรมดาด้วยเนี่ยนะคะ skin effect เป็นไง
呀！
ก็
呀！
ไม่สวยอะสำหรับแพ้ไม่สวยอะ
当此用人之际，
ไม่สวยอะ
望众卿大展雄才，切莫畏之停下。
ดู skill หนึ่งนะคะ skill หนึ่งอีกครั้งหนึ่ง โอ้เนี่ยถ้า skill พิเศษอะมันจะมีอันนี้รอบเว้ย เห็นไหมมันจะมีมังกรล้อมรอบมังกรดำมังกรขาวเห็นไหมบินรอบเลยอุ้ยแต่สวยนะมังกรอะ นี่เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม วิญญาณมังกรโอ้โหบินสวยนะรอบตัวบินสวยนะไหนมาลองวิญญาณมังกรที่เป็นยังไง
呀！
อ๋อ ม้วนลูกแก้วไปเลย
呀！
อ๋อ อ๋อมันวิญญาณมังกรมันพันลูกแก้วไปอ่ะมันพันลูกแก้วไปอ่ะเห็นไหมมันก็มีลูกแก้วเหมือนเดิมแหละแต่มันพันลูกแก้วไปอ่ะค่ะอ๋อ มาดู skill 2กันบ้างนะคะ
贪得一夕之安，终以无穷之憾。
ก็ใหญ่อยู่ เสกมาดิ ศัตรูอยู่ไหนวะศัตรูอยู่นี่หรอ ศัตรู แล้วก็ปัดไปนะคะ
诸邪勿近。
โอ้ไกลอยู่นะโอ้ไกลอยู่นะน่ะ ไกลอยู่นะไกลอยู่นะ
方寸一山河，诸邪勿近。
เหมือนปัดแล้วจะวิ่งเร็วด้วยนะคะ
诸邪勿近。方寸一山河。
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมมันจะไปเห็นแสงตรงวิ่งเร็วตรงเท้าเห็นปะ สวยว่ะสวยสวยสวย สวยแต่ไม่สวยอ่ะไม่รู้ดิเพราะว่า มันดูขัดหูขัดตามันไม่เลิศแต่มันไม่อลังอ่ะ
方寸一山河。
แต่มันก็เป็นมังกรดูอลังแต่มันไม่ได้จะพูดจะเป็นตัวเองอะเพราะว่าไม่ค่อยชอบ skin นี้เท่าไหร่นะคะ
避之不如治之，
คนซื้อไม่ติคนติไม่ซื้อนะคะ
治之方能破之。
ทำไมอะค่ะ นี่เอาดู ulti เป็นไง
覆天载地，
ส่งมังกรขึ้นไปเหรอ
无忧世间有
ส่งมังกรขึ้นไปแล้วมังกรตกลงมาอ๋อ แต่เราเห็นมุมกว้างไม่ได้น้องเห็นมุมสูงไม่ได้ปะ เอาดูอย่างงี้
神器有灵，必则明主而相助。
ส่งมังกรขึ้นไปนะคะแล้วก็ สุดท้ายก็เป็นลูกแก้วเหมือนเดิมอ่ะไอ้ลูกแก้วอันเดิมลูกแก้ว skill เนี้ยเนี่ยจากที่มันแบบเห็นไหมมังกรพันแบบเนี้ย พันไปข้างหน้ากลายเป็นพันมังกรพันลูกแก้วขึ้นไปข้างบนเหมือนเดิมอ๋อหากินง่ายเนาะ
威作古今，
เห็นไหมเนี่ยแค่ส่งขึ้นแบบเนี้ยอ๋อ
威加宇内，
ไปเลยลูกแก้วมังกรอู้หู คอมระเบิด
无忧世间永宁。
ฉ่ำสวยเนาะ
覆天载地。
ฉ่ำปะ ได้คอมโบเนี่ยฉ่ำเลย นี่ไอ้ปัดไปทีนึง สวยค่ะสวย สวยว่าไม่ได้ แต่แป๊ไม่ชอบอ่ะมันสวยแต่แป๊ไม่ชอบไม่รู้สิ ลืมเอฟเฟกต์ warp ลืมได้ไงเอฟเฟกต์ warp เราต้องมาดูเอฟเฟกต์ warp กันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงนะคะมาดูกันละ ระดับนี้จะไม่มีเอฟเฟกต์ warp ใน skin ระดับเนี้ย อ่ะ มาละมันจะเป็น ลูกแก้วลูกแก้วลูกแก้วอีกแล้วบินไปแล้วจะบินเอาไปลงแบบลงแบบฉ่ำลงแบบ ลงแบบฉ่ำอ่ะลงแบบ อยากให้มันหันหน้าฝั่งนี้จังเลยอ่ะตอนมันลงอ่ะ
神器有灵，必则明主而相助。
แบบมันลงแบบมันเป็นลิฟต์ป่ะลงแบบลิฟต์ป่ะ ดูนะดูนะ งืบแบบงืบ และตรงผ้าข้างหลังนะไอ้ผ้าตรงนี้มันก็แบบมันต้านลมด้วยนะแบบมันช่ำอ่ะมาทำรายละเอียดมาช่ำอ่ะ เออ ปิด แบบ เอ้ย
神有此孤，
ขนลุก
无经细致，
เวอร์เหลือเกินจ้า
岂有相弃之理？
เฮ้ย แล้วเราไปดูวิธีการที่ได้ skill นี้มา skin นี้มาเลยดีกว่านะคะโอเคป่ะ โอเคนะคะ การที่ได้ skin นี้มาไม่ได้เหมือนเพื่อนๆไม่ได้เหมือน skin อื่นๆนะคะเป็นแบบเหมือนภารกิจใหม่มานะคะไม่ได้อยู่ในตู้เพชรชมพูนะคะ มันอยู่ในตู้นี้เลยค่ะตู้ใหม่นี่ นี่มาละ อยู่ในหน้านี่เลยนี่สุ่มจ้ะ สุ่มอย่างเดียวเลยจ้ะ สุ่มก็คือเอาไอ้เม็ดถั่วไอ้เม็ดถั่วสีม่วงๆเนี่ยไอ้เม็ดม่วงๆเนี่ยค่ะมาสุ่ม1 ครั้งกับ10 ครั้งปะไปสุ่ม1 ครั้งกับ10 ครั้งไอ้เนี่ยเป็นม่วงเนี่ยก็คือเนี่ยกดบวกเนี่ยอะ เม็ดหนึ่งก็ เม็ดละ10 หยวน เม็ดละ5-60 บาทเม็ดละ60 บาทตีไปเดี๋ยวตีกลมๆเม็ดละ60 บาทค่ะคุณ เม็ดละ60 บาท น้ำตาจะไหลเม็ดละ60 บาทอ่ะโอ้โห แล้วกี่เม็ดแล้วเนี่ยต้องสุ่มกี่เม็ด เขาบอกว่าอันนี้คืออะไรเปิดหีบสมบัติสุ่มอีก5 หีบไม่รู้ว่าเปิดหีบสมบัติสุ่มอีก5 หีบจะได้อะไรนะคะอันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ แต่ก็จะสุ่มมาแล้วก็ในเนี้ยในสุ่มเนี่ยมันจะมีอันนี้ด้วยนะเห็นปะ ทุกครั้งที่40 โลทุก40 โลนะคะเราจะสามารถเลือกอันนี้ได้ปะรางวัลจะปลดล็อกทุก40คำอธิษฐานน่าจะปลดล็อกอันนี้ แล้วก็ค่อยๆแบบปลดทีละปลดหรือเปล่าอันนี้ไม่มั่นใจนะคะ40 80 120 160ปะ160จะได้อันนี้ปะ ไอเหรียญนี้เอาไว้ทำอะไร ไอเหรียญนี้ก็เอามานี่ไงเนี่ย 998ต้องหาเหรียญนี้998เหรียญ998เหรียญแล้วก็เอาหรือเหรออันนี้คือหรือปะ ไม่ใช่หรือสิและสิใช่ไหมนี่จะและนะคะ หรือว่ะ หรือไอ้นี่2 อันอ๋อมันก็ราคาเท่ากันปะเนี่ย499 499กับไอ้นี่มันก็เท่ากันค่ะคุณมันเท่ากันจะเอาไอ้เนี่ยมาแลกเลย998หรือว่าจะเอาเนี่ยเอาไอ้วงกลมเนี่ยมาแลกอันนี้2 อันเพื่อมาแลกอันนี้ก็ได้นะคะ มันเป็นอย่างนี้แล้วก็มันมีอันนี้อันพิเศษนะคะสำหรับคนที่อยากปั่น VIP นะคะก็สามารถแบบรับสุ่มเขาเรียกว่ารับสุ่มรับเติมแล้วก็คุณมาเติมแล้วก็เอามาส่งอันนี้ให้เพื่อนได้เนี่ยสามารถไอเนี่ยไอที่ใช้2 อันเพื่อแลก skin ใหม่อิลูเมีย นะคะสามารถส่งให้เพื่อนได้เห็นปะเนี่ยมีส่งให้เพื่อนได้นะคะสำหรับคนที่แบบจะปั่น VIP แล้วแบบรับตับก็ให้โอนเงินคนอื่นโอนเงินมาแล้วก็เราก็มาเติมใส่ ID เราแล้วเราก็แบบมาปั่นหมุนสุ่มเอาไอ้เม็ดนี้นะคะแล้วก็เอาส่งให้เพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็จะประมาณนี้นะคะ มันก็เหมือนจะสวยมันก็เหมือนจะดีแต่มันทำกิจกรรมมาใหม่มันก็ได้แค่นั้นละ นะคะอันนี้แพทก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่าคืออะไรนะมันจะเป็นของที่มันอยู่ในนี้ปะ น่าจะเป็นของที่มันอยู่ในการสุ่มเนี่ยหรือเปล่านี่ไม่มั่นใจเลยไม่มั่นใจเลย นางมี C C C G อะไรของนางนะนี่คือ เปิด วิดีโอแบบ teaser เปิดตัวนางนะคะ แล้วก็เหมือนจะมีกรอบรูป2แบบนะคะ เป็นแบบนี้แล้วก็เป็นแบบ อ่ะเป็นแบบนี้แล้วก็เป็นแบบหนึ่งแล้วก็แบบสองปะนี่แบบนี้ก็แบบนี้เห็นไหมคะ ไอ้แบบนี้ก็แบบนี้ต่างกันยังไงก็จะเหมือนเนี่ยเห็นไหมเห็นหน้าตอนเข้านี่ไหมถ้าเป็นแบบสองก็จะเป็นแบบอีกแบบหนึ่งเห็นไหมแบบหนึ่งก็จะคนละรูปไปเห็นไหม คนละรูปกันค่ะคนละมุมถ่ายคนละมุมนะช่างถ่ายรูปคนละคนนะว่างั้นเถอะ ประมาณนี้ค่ะมันก็ไม่ได้อะไรมากมายแต่มันแพงแพงจริง คนซื้อไม่ติคนติไม่ซื้อ นะคะสำหรับใครที่เป็นเมนนะคะอีลูเมียนะคะแม่บูเซ็กซี่ของเราก็จัดไปเลยนะคะสำหรับแพทก็ได้แต่นั่งดูตาปิบๆเพราะตัวละครก็ยังไม่มีเลยนะคะ ไปค่ะคลิปนี้ประมาณนี้ดีกว่านะคะมาพูดถึงแม่ลูเมียนิดๆหน่อยแล้วก็ skin นางเข้าใหม่แล้วก็มาพูดถึงวิธีการได้มาของ skin ของนางนะคะไปแล้วคลิปนี้สวัสดีค่ะทุกคน bye เฮ้ยแพงเหลือเกินไม่คู่คุณลุนช่อง ผมนี่อย่างงงล่ะ อ๋อระยะกิจกรรมของนางนะคะก็คือวันที่13เดือน1ถึงวันที่15เดือน2นะคะ ก็คือ15เดือนหน้านั่นแหละนะคะอย่าพลาดนะคะถ้าใครจะเอา